ปฏิวัติมนุษย์ใหม่ ตอนที่ 4 แสงแห่งความเมตตา EP 4.2 ตอนจบค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ คุณเออิสุเกะ อาคิสึกิ หัวหน้ายุวชนชาย จะต้องเดินทางกลับไปยังนิวยอร์กแต่เพียงลำพัง เพื่อที่จะไปดูงานที่บริษัทนิวยอร์กไทม์ในฐานะของหัวหน้ากองบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์เซเคียว เนื่องจากหนังสือพิมพ์ที่สอนมนุษย์ให้เอาชนะต่อความทุกข์ทรมานนั้นแทบไม่มีเลย ภาระหน้าที่ของหนังสือพิมพ์เซเคียวนั้นยิ่งใหญ่มากทีเดียว
菱目に友と森が咲き、磯の肩かく波かえし。
หนังสือพิมพ์เซเคียวนั้นเป็นดังสิ่งที่ผูกร้อยเชื่อมโยงจิตใจของสมาชิกกับสมาชิกเข้าไว้ด้วยกัน และสำหรับสังคมแล้วหนังสือพิมพ์เซเคียว ก็มีหน้าที่ที่จะต้องต่อสู้กับความชั่วร้ายและความไม่ถูกต้อง พร้อมกับชี้ให้ทุกคนเห็นว่า เส้นทางที่จะนำไปสู่ความสุขและสันติภาพ ให้ทุกคนเห็นถึงวิธีทางแห่งความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ด้วยแสงแห่งความเมตตาของพุทธธรรม ชินอิจินั้นมีความฝันอันยิ่งใหญ่ในอนาคตของหนังสือพิมพ์เซเคียวว่า
崩れし土手に草深く
อยากให้เป็นสิ่งตีพิมพ์สำหรับมนุษยชาติด้วยเช่นเดียวกัน
いかなる虫か知らねども
อาคิสึกินั้นได้ทุ่มเทพลังทั้งหมดในการ
今宵しか
ทำภาระหน้าที่ในฐานะที่เป็นหัวหน้ายุวชน
作らんぞ
และการออกหนังสือพิมพ์เซเคียว
がく
ทุกฉบับ
やんの思い
แม้แต่การเดินทางในต่างประเทศครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน
もとも
ขณะที่ให้คำชี้นำและส่งเสริมกำลังใจแก่สมาชิก ในฐานะที่เป็นคนหนึ่งในระดับหัวหน้าที่เดินทางมาด้วยกันแล้ว เขาก็ยังต้องถ่ายรูปและใช้เวลาในการเขียนต้นฉบับ จนกระทั่งรุ่งสาง แล้วก็ส่งต้นฉบับนั้นไปยังสำนักงานใหญ่ที่ญี่ปุ่นทางไปรษณียากร
岸辺に友と森が咲き
ชินอิจินั้นระลึกถึงอาจารย์โทดะ อาจารย์ผู้มีพระคุณ ในครั้งที่ท่านต่อสู้กับสิ่งต่างๆ เพื่อจะทำนิตยสารเพื่อยุวชนที่ชื่อว่า โชงะคุเซนิปปอน บทประพันธ์เกี่ยวกับสันติภาพที่สอนถึงคุณธรรมของชาวพุทธในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง จะต้องเริ่มต้นต่อสู้ด้วยอะไรสักอย่าง และจะต้องหาทางออกให้กับสถานการณ์นั้นให้จงได้ ท่านจึงตัดสินใจพิมพ์หนังสือ ที่จะพัฒนายุวชนหญิงและ ยุวชนชาย ให้ขยายขอบเขตวิสัยทัศน์ และมีสายตาที่มองดูความจริงให้รู้แน่ชัด และเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างในโลกนี้ ในขณะที่สังคมยุคนั้นมีแต่สิ่งตีพิมพ์ ที่ชื่นชมและก็สดุดีเรื่องของสงครามซึ่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอย่างคาดไม่ถึง
と学平安の思いありされども友は目試験いかに生きなば我が命。
ในบทบรรณาธิการนั้นอาจารย์โทดะได้เขียนบทความพิเศษที่ชื่อว่าการแก้ปริศนากับความลี้ลับภายใต้คำนำในหัวข้อเรื่อง มารดาแห่งวิทยาศาสตร์ไว้ว่า ผู้ที่กราบไหว้บูชา สิ่งที่ลี้ลับ หรือแปลกประหลาด ด้วยความตกใจ และความหวาดกลัวนั้น ก็คือคนที่ยังอยู่ในยุคโบราณที่ป่าเถื่อน ผู้คนทั้งหลายในยุคกลางที่ไม่มีจิตใจเป็นวิทยาศาสตร์
友の求むる時よにただうも我は己が道。
เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นเล่า แท้ที่จริงแล้วสิ่งนี้คืออะไรล่ะ ในการที่จะสำรวจตรวจสอบข้อสงสัยต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราอย่างถี่ถ้วนและถูกต้องดังที่กล่าวมานั้น จะทำให้เราสามารถเปิดโลกแห่งวิทยาศาสตร์ที่สามารถทำให้สังคมนั้นแจ่มชัดขึ้นมา และพัฒนาโลกให้เจริญก้าวหน้าได้
のうちの別れた日、金波揺れゆく森
ไอแซคนิวตันนั้น ค้นพบแรงดึงดูดของโลกได้ โดยเห็นการตกลงมาของลูกแอปเปิลในสวน ส่วนเจมส์วัตต์ก็มองเห็นการเดือดของน้ำร้อนในกาต้มน้ำเหล็ก แล้วก็ได้ประดิษฐ์เครื่องกลจักรไอน้ำขึ้นมา โทมัส เอดิสันและแมรี่ ต่างก็เป็นบุคคลที่ได้สำรวจตรวจสอบ ข้อสงสัยต่างๆอย่างจริงจังและซื่อตรงไม่ใช่หรือ ความพิศวงและความสงสัยนี่เองที่เป็นมารดาของวิทยาศาสตร์ ชินิจิ ได้เล่าให้อาคิสึกิฟังเกี่ยวกับนิตยสารที่อาจารย์โทดะได้พิมพ์ออกจำหน่ายนั้นว่า อาจารย์โทดะนั้นได้ต่อสู้อยู่ในจุดที่เป็นขีดจำกัดอย่างที่สุด ในฐานะของนักหนังสือพิมพ์ สิ่งดังกล่าวก็คือเจตนารมณ์ที่หนังสือพิมพ์เซเคียว จะต้องยอมรับและสืบทอดต่อไปให้ได้ ในหนังสือพิมพ์เซเคียวนั้น มีปรัชญาชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าพุทธธรรมอยู่ด้วย ยิ่งไปกว่านั้น การจะแสดงความคิดเห็นในเรื่องปรัชญาที่เป็นสากลของพุทธธรรมที่ว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นเสมอภาคเท่าเทียมกัน ให้ออกมาในรูปของคำพูดที่เหมาะสมกับสังคม เหมาะกับปัจจุบันและทันสมัย ให้เข้าใจง่ายๆได้อย่างไร กล่าวคือ จะกล่าวถึงพุทธธรรมด้วยถ้อยคำที่สามารถเปิดเผยให้ทุกๆคนนั้นเข้าใจได้นั่นเอง หลังจากนั้นคณะเดินทางก็เดินเลียบไปยังอ่างเก็บน้ำไททัน ชื่นชมต้นซากุระ ที่ได้มีการมาปลูกไว้ที่นี่อย่างมากมาย ประวัติความเป็นมาของต้นซากุระที่ได้รับการปลูกนั้น ก็เป็นเพราะความปรารถนาของภริยาประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 27 จึงได้มีการจัดส่ง ต้นอ่อนซากุระจำนวนมากถึง 2,000 ต้นไปให้เป็นครั้งแรก แต่ก็ไม่ผ่านขั้นตอนการนำเข้าเพราะมี แมลงศัตรูพืชติดไปด้วย ครั้งต่อมาจึงส่งไปใหม่จำนวน 3,000 ต้น พิธีการปลูกต้นไม้ก็มีการจัดทำขึ้นในวันที่ 13 มีนาคม และก็ได้รับการปลูกด้วยมือของคุณ เฮเลนทัฟกับภริยาของท่านทูตประเทศญี่ปุ่น จากนั้นต้นซากุระ ก็เติบโตออกดอกบานสะพรั่งงดงาม เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนในกรุงวอชิงตัน ชินอิจินั้น หวนนึกถึงเรื่องราวตอนเด็ก ที่บ้านเกิดในตำบล โคจิยะ อำเภอคามาตะ กรุงโตเกียวนั้น ก็มีต้นซากุระ ต้นใหญ่อยู่ด้วย แม้ครอบครัวจะได้ย้ายบ้านไปแล้วก็ตาม แต่ในช่วงที่สงครามใกล้จะสิ้นสุดนั้น เมื่อไปเยี่ยมดูสถานที่ดังกล่าว ปรากฏว่าที่นั่นได้เปลี่ยนไปเป็นโรงงานผลิตเครื่อง อาวุธยุทธภัณฑ์ ทั้งบ้านและต้นซากุระ ได้ถูกโค่นทำลายไปหมดสิ้น เขาจำได้ว่า ได้หยุดยืนอยู่ที่นั่นด้วยความรู้สึกที่เหงาหงอยและก็เสียดายอย่างมากที่สุด หลังจากนั้นไม่นาน กรุงโตเกียวก็ต้องเผชิญกับการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ ผู้คนจำนวนมากได้ถูกระเบิดเผาผลาญ ไร้ที่อยู่ บริเวณรอบๆทั้งหมดได้กลายเป็นซากปรักหักพังราวกับนรก แต่ในอีกมุมหนึ่งของเมืองที่อยู่ในสภาพเช่นนั้น กลับยังมีต้นซากุระไม่รู้กี่ต้น เบ่งบานงามสะพรั่ง โชยกลิ่นหอมลอยมา ท้องฟ้านั้นปลอดโปร่งสดใสจนตาพร่า ส่วนต้นซากุระที่วิเศษยิ่งก็ได้ออกดอกที่ดุจดั่งราชินี แผ่กระจายเต็มไปหมด และพลิ้วไหวอย่างเงียบๆไปกับสายลมของฤดูใบไม้ผลิ ภาพดังกล่าวนั้นมองเห็นแล้วดูราวกับกำลังทอประกายแสงแห่งความหวังออกมา ในท่ามกลางยุคสมัยที่ราวกับ ปลัก ตมอันมืดมิดนี้ ซากุระที่บานสะพรั่งอย่างสดใสสวยงามนั้น ร่วงโรยไปในทันที ทำให้รู้สึกราวกับจะแสดงให้เห็นถึง ความไม่จีรังยั่งยืนของชีวิตมนุษย์ เนื่องจาก พี่ชายของผม ก็ได้เสียชีวิตไปเพราะสงคราม พร้อมกับบรรดาคนหนุ่มสาวทั้งหลายเป็นจำนวนมากที่ได้เสียชีวิตไป เมื่ออาบพรมด้วยกลีบดอกที่พลิ้วสะบัดร่วงหล่นลงมาแล้ว ในจิตใจของผม ก็บังเกิดความรู้สึกที่ดื่มด่ำใจอย่างลึกซึ้งบอกไม่ถูกขึ้นมา และบทกลอนก็ได้ผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติเมื่อกลับถึงบ้านแล้ว ผมจึงได้เขียนบันทึกบทกลอนดังกล่าวในทันที มีผู้พรรณนาว่า ซากุระ ที่ร่วงโรยและซากุระที่เหลืออยู่ ก็จะเป็นซากุระที่ร่วงโรย ซากุระที่เยาว์วัยหลายร้อยหมื่น เหตุใดจึงร่วงโรยไป ล่วงโรยไปเล่าณทะเลใต้อันแสนไกล ซากุระที่บาดเจ็บ กิ่งก้านต้องเจ็บปวด กับการเบ่งบานไม่เต็มที่ เพื่อนที่เหลืออยู่ก็เช่นกัน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง คงไม่มีใครรู้เห็นว่าล่วงโรยไปแล้วหรืออย่างไร สรรพสิ่งทั้งหลายเป็นนิจจังหรืออนิจจัง แม้ไม่รู้ถึงสิ่งนั้น แต่ก็ล่วงโรยไปเสียแล้วหรือ ซากุระที่ร่วงโรย และซากุระที่เหลืออยู่เอ๋ยไปชั่วนิรันดร์ จงแบ่งบานโชยกลิ่นหอม พร้อมกับสายลมแรง ในฤดูใบไม้ผลิเถิด ชินจินั้น ในช่วงวัยหนุ่ม ขณะที่อายุ 17 ปีนั้นเขาก็ได้พบกับเรื่องราวของสงครามตั้งแต่วัยเด็ก เกิดตายตายเกิด นิจจังและอนิจจัง และจากตรงนี้ การเดินทางแสวงหาปรัชญาของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้น จากการพบกันโดยบังเอิญกับอาจารย์โจเซอิโทดะ จึงได้มา ซึ่งการรู้จักธรรมะที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตที่เรียกว่า พุทธธรรม ชินจินั้น เงยหน้ามองดูต้นซากุระที่อยู่บนฝั่งอ่างเก็บน้ำไททัน พลางก็กล่าวกับคิโยฮาระว่า ตอนที่ผมมองดูซากุระที่บานสะพรั่งอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังนั้นนะ ผมก็ได้แต่งกลอนขึ้นมา และที่นี่ก็เช่นกัน คงจะต้องมีคนที่มองดูซากุระที่ถูกส่งมาจากประเทศญี่ปุ่น แล้วบังเกิดจิตใจสงบอ่อนโยนลงอยู่บ้างก็ได้นะครับ แม้ระหว่างประเทศกับประเทศจะทำสงครามกันก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนจิตใจของมนุษย์ที่รู้สึกถึงความงดงาม เมื่อเห็นดอกไม้ได้นะครับ คิโยฮาระจึงพูดว่า ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยนะคะ เพราะชาวต่างประเทศที่มาเยือนประเทศญี่ปุ่นน่ะ เมื่อได้มาเห็นซากุระแล้วเนี่ยต่างก็กล่าวกันว่า อาจจะลืมความงดงามดังกล่าวได้เลยค่ะ คณะของชินิจินั้นก็เดินทางออกจากกรุงวอชิงตันตอนบ่าย แล้วก็มาถึงนิวยอร์ก ในเวลาเย็นเพื่อเตรียมออกเดินทางจาก อเมริกามุ่งสู่ เมืองเซาเปาโล ประเทศบราซิล ในวันรุ่งขึ้น การเดินทางด้วยเครื่องบินที่ต้องใช้เวลามากกว่า 10 ชั่วโมง สภาพร่างกายของชินิจิขณะนั้นจัดได้ว่าทรุดโทรมและก็เลวร้ายอย่างที่สุด ขณะที่พักผ่อนร่างกายอยู่บนเตียงนอน เขาหยิบรูปถ่ายของอาจารย์โทดะที่เก็บในกระเป๋าเสื้อนอก หวนนึกถึงภาพเหตุการณ์ ในช่วงท้ายชีวิต 5 เดือนก่อนที่อาจารย์โทดะจะถึงแก่กรรม วันนั้น อาจารย์โทดะนั้นล้มป่วยอย่างหนัก จนชินจิต้องพยายามหยุดยั้งการเดินทางไปฮิโรชิมา ร่างกายของอาจารย์โทดะนั้นซูบเซียวผอมอย่างผิดตา เขาเตรียมใจพร้อมแล้วที่จะถูกดุ และก็ได้พูดขอร้องว่า อาจารย์ครับ การจะไปฮิโรชิมาครั้งนี้ ได้โปรดงดเถอะนะครับ ขอความกรุณาด้วยครับ โปรดพักผ่อนร่างกายสักระยะหนึ่งก่อนเถอะนะครับ โอเนไงชิมาชิเตกุดาไซ เขานั้นได้วิงวอนขอร้องอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ อาจารย์โทดะนั้นกลับพูดอย่างแน่วแน่ว่า เรื่องแบบนั้น สามารถทำได้ใช่ไหมหรือ ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ในฐานะทูตของพระพุทธ จะให้เลิกล้มสิ่งที่ครั้งหนึ่งตั้งใจไว้แล้วได้อย่างไร ถึงฉันจะตายก็ต้องไปให้ได้ ชินิจินั่นเป็นความศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่หรือ เธอกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่นะ เสียงของอาจารย์นั้น เล่าร้อนรุนแรง ขณะที่ก็ยังก้องกังวานอยู่ในหูของชินิจิ อาจารย์นั้นสอนผมด้วยร่างกาย สิ่งนี้ก็คือวิถีของผู้นำแห่งการเผยแผ่ ธรรมะไพศาล บราซิลนั้นเป็นประเทศที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของลูกโลกพอดี เมื่อคิดว่าเพื่อนสมาชิกจำนวนมากกำลังรอคอยกันอยู่ที่นั่น ชินิจิจึงคิดว่า ไม่ว่าจะอย่างไร ก็จะต้องเดินทางไปให้ได้ และได้กำหนดจิตใจไว้แล้วว่า จะให้กำลังใจแก่ ทุกๆคน และจะต่อสู้ตราบเท่าที่ ยังมีชีวิตอยู่ เขานั่งลงที่เก้าอี้ห้องพักในโรงแรม แล้วก็เริ่มต้น สวดไดโมคุ หรือคำว่า นัมเมียวโฮเรงเงเคียวอย่างเอาจริงเอาจัง ต่อหน้าโอมาริหรือโง่ฮนซนองค์เล็กที่สามารถพกพาติดตัวได้ เป็นการสวดอธิษฐานอย่างจริงจังด้วยใจหนึ่งเดียวที่ จะดึงเอาพลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่ออกมาจากภายในร่างกายของตัวเอง และกำจัดมารแห่งความเจ็บป่วยให้หมดไป เป็นการสวดไดโมคุที่ยาวนาน และแล้ว ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น นั่นก็คือ คุณคิโยชิจูโจ รองผู้อำนวยการนั่นเอง จูโจนั้นได้ขบคิดมาโดยตลอดตั้งแต่หลายวันก่อนแล้วว่า ควรจะหยุดยั้งการเดินทางไปประเทศบราซิลของชินอิจิให้ได้ ทั้งนี้ก็เพราะสภาพร่างกายของชินิจินั้นทรุดหนักลงตามวันเวลาที่ผ่านไปในแต่ละวันแต่ละวัน ความอ่อนแอลงของชินิจิโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่ช่วงที่เข้าสู่นิวยอร์กครั้งแรกนั้นดูเหมือนว่าจะรุนแรงมากทีเดียว แม้แต่รอยคล้ำใต้ตาก็ปรากฏออกมาอย่างชัดเจน เขาคิดด้วยความทุกข์และกลุ้มใจแต่เพียงลำพังคนเดียว เพราะทราบดีว่าการเดินทางไปประเทศบราซิลนั้น ชินิจิได้วางพื้นฐานโครงการในอนาคตเอาไว้แล้ว ฉะนั้นหากหยุดการเดินทาง ก็จะทำให้โครงการของการเผยแผ่ธรรมไพศาล ที่ว่านั้นต้องพังทลายลงอย่างแน่นอน แต่ ถ้าหากโหมเกินกำลัง ประธานยามาโมโต้คงจะต้องล้มลงอย่างแน่นอน ในฐานะที่ เป็นผู้รับผิดชอบ จึงไม่อาจ นิ่งเฉยหรือไม่พูดอะไรเลยโดยเด็ดขาด จูโจได้ลองปรึกษาหารือกับระดับหัวหน้าคนอื่นแล้วเช่นกัน ก่อนที่เขาจะตัดสินใจมาพบกับชินจิ อ้าว คุณจูโจดอกหรือ ซื้อของเสร็จแล้วหรือครับ ครับ ไปซื้อกลับมาแล้วครับ ไปถึงไหนมากันล่ะครับ ก็ที่ห้างสรรพสินค้านั่นแหละครับ น่าตกใจเหมือนกันนะ มีแต่สินค้าญี่ปุ่นมากมายอย่างไม่คาดคิดเลยครับ เมื่อพูดจบแล้ว จูโจก็ขยับนั่งตัวตรง พร้อมกับเกร็งใบหน้าและพูดขึ้นมาว่า อาจารย์ครับ เนื่องจากเป็นเรื่องที่ยากจะเรียนให้ทราบจริงๆ แต่ มีเรื่องอะไรหรือ คือว่า จะขออนุญาตพูดเรื่องการไปบราซิลในวันพรุ่งนี้นะครับ จะเรียนให้อาจารย์ทราบถึงข้อสรุปที่พวกเราได้ลงความเห็นกันว่า อยากให้อาจารย์พักอยู่ในอเมริกาอย่างนี้ก่อน เพราะพวกกระผมจะเดินทางไปบราซิลเท่านั้นนะครับ ชินจิ มองใบหน้าของจูโจด้วยท่าทีที่ตกใจ จูโจ ได้กล่าวรวดเดียว ด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ต่อไปว่า การที่อาจารย์มีสภาพร่างกายทรุดโทรมอย่างหนักแล้วก็เป็นที่ประจักษ์แจ้งกับทุกสายตาของทุกคน หากยังหักโหมแล้วก็เป็นอะไรไปแล้วนี่ สิ่งนี้จะไม่สามารถเอากลับคืนมาได้เลยนะครับ และถ้าอาจารย์ล้มลงนี่ สมาคมก็จะสูญเสียเสาหลักกับผมนึกไม่ออกเลยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ความจริงแล้วเนี่ย ผมควรจะทักท้วงอาจารย์ก่อน ให้เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่พอมาอยู่ต่อหน้าอาจารย์ทีไรก็พูดไม่ออกทุกที แม้ว่าจะดูเป็นการละลาบละล้วงก็ตามนะครับ แต่สำหรับอาจารย์แล้วเนี่ย ใครขอความกรุณาได้โปรดหยุดพักเถอะนะครับ ทุกคนก็รู้สึกเช่นนี้เหมือนกันครับ จูโจนั้นมองหน้าชินิจิด้วยแววตาที่วิงวอนขอร้องอย่างสุดหัวใจ ชินิจิจึงตอบว่า คุณจูโจ ขอบคุณนะครับ แม้จะกล่าวเช่นนี้ แต่ชินจิก็จ้องมองดูจูโจด้วยเช่นกัน ดวงตาคู่นั้นเปลี่ยนไปด้วยเปลวไฟแห่งความตั้งใจอันแน่วแน่และลุกโชน แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นจริงจังว่า แต่ ผมจะไปครับ เพื่อนสมาชิกกำลังรอผมอยู่ เรื่องการยกเลิกหรืออื่นๆ ทั้งๆที่ทุกคนกำลังรออยู่นั้น ไม่สามารถทำได้อย่างเด็ดขาด การเดินทางเยือนบราซิลนั้น เป็นจุดหมายที่ยิ่งใหญ่ของการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่หรือ เรื่องที่อาจารย์โทดะจะถอยกลับกลางคันในระหว่างการต่อสู้นั้น มีสักครั้งหรือครับ ผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โทดะ ฉะนั้นจะต้องไปให้ได้อย่างเด็ดขาด และถ้าจะต้องล้มลงแล้ว ก็ให้ล้มลงไปเสียดีกว่า ไม่ใช่หรือครับ จูโจนั้นกลืนน้ำลายดังเอื้อก เขาทำท่าคล้ายกับจะพูดโน้มน้าวอีก แต่ ก็ไม่สามารถพูดอะไรได้อีก เขาได้ฟังสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจอันมั่นคงแน่วแน่ของชินิจิ จึงรู้ว่า ไม่มีถ้อยคำใดจะเปลี่ยนแปลงจิตใจของเขาได้ นอกจากจะเกิดความซาบซึ้ง ตื้นตันใจ และมองดูชินิจิด้วยในตาที่เปียกชื้น และกล่าวขึ้นว่า อาจารย์ครับ กระผมเข้าใจดีแล้วล่ะครับ ก็ไม่ทราบจะกราบเรียนขออภัยอาจารย์อย่างไรดี จะมีก็แต่เพียงว่า กระผมจะติดตามอาจารย์ตลอดไปจนถึงที่สุดนะครับ ชินจิ ไปกันเถอะ ไปจนสุดทะเล แทนอาจารย์โทดาด้วยกัน รอยยิ้มปรากฏออกมาที่ใบหน้าของชินจิ จิตใจของเขานั้นโลดแล่นทะยานออกไปยังประเทศบราซิล โลกใหม่ที่เขาเองก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อน